เนี่ยครบแค่นี้มันก็ป้องกันได้แต่น้องๆอย่าประมาทนะครับ
เอาใหญ่กว่านี้ครับเชื่อผม
อืม วัน
โอ้โหโคตรใหญ่
เดือนห้าเดือนห้าดู โอ้โหหัวน้ำ เสียงขู่นะครับ ไปครับท่านผู้ชม
หลังที่สอง
หลังที่สอง มีครบนะครับสองคน
หมดเลย
เกาะชายคลองเหมือนกันครับ อ้วนไปเช็ค
อืมอืม
ไปเช็ค
อ่ะนี่ อ่ะ
ดูนะผู้ชมผึ้ง
อ่ะอ่ะมีกลิ่นไหมเหรอ
เสียงขู่นะครับ
ไม่แตกอ่ะ
โอ้กำลังจวบครับ
น้ำแคบน้ำเต็มรูมันเห็น
หนูมีดมั้ยมีด
โอ้
ฟันหน่อยเดียวท่านผู้ชม
โอ้โหจะรอดไหมเนี่ยพ่อเอาครบ
โอ้ยหัวน้ำเบลอเลยอ้วน
ใช่ใช่ป่ะหัวน้ำเต็มเลย
โอ้โห
โอ้โหโคตรใหญ่
เดือนห้าเดือนห้าดู โอ้โหหัวน้ำผู้ชม ตัวเนี่ยอย่างเงี้ยผมขอเด้อผมไม่ได้เอาไว้นะอย่างเงี้ยไปขายนะครับ
โคตรอ่อน
มือถือมีด
อืม
ต่อยอ่ะ
อืม
มาใกล้ๆนี่ ตอนนี้ผึ้งรอพี่มิว
อ่าสวยไม่ถูก
หัวน้ำใหญ่ครับผู้ชม
อืมเดี๋ยวสอนลืม
เนี่ยครบแค่นี้มันก็ป้องกันได้แต่น้องๆอย่าประมาทนะครับ
เอาใหญ่กว่านี้ครับเชื่อผม
อืม วันเท่าไหร่ก็ยิ่งดีอยู่
อุ้ย
อ่ะ นี่นะ
ไป อืม
โอ้โหสุดยอดเลย
อืมน้ำสวยจัด
มีกลิ่นเหล็กในอ้วน
ใช่ไหม
อืม
อืม
เบลเลอร์เลยผู้ชม จุดใหม่ จุดที่สิบจุดใหม่ ได้ยัง ผมจะปาดแล้วนะ เร็วตัวมันตอม อืม หมดหมดจะมากเงินเลย น้ำอ่ะ
อ่ะดูดิ ดูดีด้วย
โอ้โห
เจ้าจอ
จอดจริงๆนี่ทุกคน หัวน้ำ ใหญ่เลยครับ ก็ขอบคุณทุกท่าน
ใหญ่จริง อ่ะเราถือให้
ดูตัวเนี้ย
อืมเลย จัดการครบ ต้องเอาให้เราถือไปเลยไหม
อืม
ให้หนูขึ้นไปก่อนเลยปะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเพิ่งบอกนั่งลงก่อน
มันเริ่มไม่ตื่นควันแล้วเด้อ
นะก่อนออกนะครับก็ใช้ควันเพราะมันตอมเจ้ามิวอยู่นะครับ หัวน้ำเบ้อเร่อเลย ไปครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับการตีผึ้งต่ำง่ายๆนะครับผม อันนี้ต้องตัดหมดเลยนะครับ
อ่อนไป
อืมสวัสดีครับผม
ออกกันเนาะ
ออก ลูกไฟก็ดับให้เรียบร้อยน้องๆนะครับผมดับเรียบร้อยแล้วล่ะ ถือมาด้วยนะครับ อ่าสวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมพามา พามาดูมิมที่ผมผูกไว้นะครับ ซึ่งมีหลายๆคอมเมนต์ก็บอกว่ามันมันจะอยู่ไหมนะครับ อยู่นะครับผมแล้วก็ท่านเห็นไหมข้างล่างนู่นนะครับ ข้างล่างนั่นคือหลอดรวงที่นางพญาเกิดไปแล้วนะครับแล้วก็กำลังสร้างใหม่ แล้วก็ล้างออกไปเยอะเลยนะครับ นะครับผม แต่งวดนี้นะเป็นงวดที่สี่นะครับ ซึ่งผ่านไปสักประมาณ ยังไม่ถึงสิบวันนะครับผม หัวน้ำก็ยังไม่มีนะครับ ยังไม่เยอะว่างั้นเถอะ ก็ปล่อยมันนะครับก็คือว่าอย่างอย่างน้อยๆมันก็มันก็ได้ออกตัวไปนะครับ ทั้งผึ้งตัวผึ้งตัวผู้มิ้มงานนะครับ ทั้งมิ้มตัวผู้มิ้มงานแล้วก็นางพญานะครับผม นู่นนะหลอดนางพญานะครับ ดูจากทรงที่ล้างไปเนี่ยนะครับ ย้ายไปส่วนหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม เห็นไหมล้างๆเต็มเลยนะครับ แยกแยกย้ายไปส่วนหนึ่งกับนางพญาอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่าผมเคยเคยเอามาผูกแล้วก็คอยดูไว้นะครับ คือคอยเฝ้าดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเคยเอาไปไว้ที่บ้านเลยนะครับ ตีตีแถวสวนหลังบ้านนะครับคุณคุณลุงเขาอะผมก็ย้าย แล้วก็เฝ้าดูว่ามันเป็นยังไงบ้างมันย้ายจริงครับผมย้ายไป สองส่วนสามส่วนนางพญานี่เกิดมาห้าถึงหก เจ็ดแปดตัวนะครับแต่บางตัวก็ ไม่รอดบางตัวก็รอด นะครับแล้วก็ย้ายพากันย้ายไปสร้างรังใหม่แต่ไปไม่หมดนะ เนี่ยแบบนี้ไปไปบ้างแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมนะครับอยู่ครับผม และถ้าใครเห็นคลิปผมอ่ะ ผมมาตัดถึงสามรอบไปแล้วนะครับหลังเนี้ย ส่วนอันนี้เป็นรอบที่สี่เดี๋ยวหลังสงกรานต์เรามาลุ้นกันอีกทีว่าจะอยู่ทำหัวน้ำไหมหรือว่า จะพอแค่นี้แล้วก็อพยพไปทำรังที่อื่นนะครับ มาอัปเดตให้ดูนะครับผมสำหรับท่านที่บอกว่ามันไม่อยู่หรอกอะไรเงี้ยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอด ไปหาผึ้งกัน พอดีลืมฝากล้องครับท่านผู้ชม <laughs> ก็เลยต้องกลับมาเอานะครับ ย้ายไปหลายส่วนจริงๆนะครับ ลืมฝากล้องครับผมเลยต้องกลับมาเอานะครับ ไปครับผม ก่อนนี้ผมเจอไว้ตั้งแต่สิบวันที่แล้วนะครับผมแต่ไม่ได้ตัดก็คือว่าหัวน้ำมันยังไม่เยอะ เนี่ยท่านผู้ชมเห็นป่ะ มันจะมีแววหัวน้ำเต็มเลยนะครับเต็มหลอดรวงเลย ใหญ่มิ้มครับผม เบลอเลย สูงมั้ยหนู ใหญ่มั้ยหนู
อืมใหญ่
อันนี้ถุงสะอาดครับคือจะซื้อเป็นแพ็คเลยนะครับผมแล้วก็ใส่อย่างเงี้ย แต่ถ้ามีถังน้ำแข็งนะเพื่อนๆถ้าเราไปไกลๆนะมันจะดีกว่า ใส่ถุงแล้วก็รัดแล้วก็วางบนน้ำแข็ง ไม่มีการช้ำจะสวยแต่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าเกิดถุงไปแนบแนบอยู่กับเนี่ยครับ บางทีเนี่ยเปิดออกมาหมดเลย ขี้ผึ้งอะนะ
อืมมันร้อนไง
มันร้อน อืมไปหากันต่อ ได้แล้วสองลังอีกลังก็ไม่ได้ถ่ายหรอก แต่ลังผมไม่ได้เอามานะผมเอาพาดไว้ให้มันนะครับผม ก็กำลังกินนั่นแหละแต่มันไปไกลมันจะเสีย